สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเชียงแสนจังหวัดน่านนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะคะ4แถว จานคู่นั่งขับ แบบน้ำหยดร่องคู่น้ำหยดนะคะ ตัวนี้เป็นร่องคู่น้ำหยดนะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะ ดูตามนะคะ คานนะคะเป็นคาน2ชั้น ความกว้างของคานก็คือ1เมตร80 เซนนะคะ ระหว่างร่องนะคะ ตัวนี้เป็นร่องคู่นะคะ จากร่องนี้เนี่ยมาหาอีกร่องหนึ่งนี้ก็คือห่างกัน40ตัวนี้จากร่องนี้มาหาร่องนี้ก็คือ60ตัวนี้คือ40นะคะ ตัวนี้มันเป็นร่องคู่นะคะ ตัวร่องคู่หากันนี้มันจะปรับไว้ที่40นะคะ จากร่องคู่มาเป็นตรงนี้เนี่ยปรับไว้ที่60นะคะ ตัดไว้ที่60นะคะ ดูนะคะ ตัวนี้ ร่องนี้ก็คือห่างกันคือ40นะคะ จากร่องคู่มาหาร่องกลางนะคะ ห่างกัน60นะคะ ตัวนี้คือร่องคู่นะคะ ห่างกันก็คือปรับไว้ที่40นะคะ ตัวนี้ คือ เครื่องหยอดข้าวโพด4แถวจานคู่นั่งขับ ขาธรรมดาแบบร่องคู่น้ำหยดนะคะ แบบร่องคู่น้ำหยดดูนะคะ ดูตามนะคะ ตัวนี้ถังปุ๋ยนะคะ ถังปุ๋ยถังใหญ่ใส่ได้ประมาณ25กิโลนะคะ ร่องคู่น้ำหยดนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถังปุ๋ย ตัวนี้ถังข้าว ดูจานแหวกนะคะ จานแหวก ตัวนี้คือจานแหวก ขากบมี2ขานะคะ ของกบมี2ขา ตัวนี้ดู ถังข้าวโพดนะคะ ถังข้าวโพด4ถัง จานในถังข้าวโพดนี้ จะเป็นจาน4หุ่นนะคะ อยู่ในถังนี่ นะในถังนี้จาน4หุ่นนะคะ อยู่ในถังทั้ง4ถังนะคะ แล้วเราจาน4หุ่นนี้ข้าวโพดจะลง ทงทีละ1 เมตรโอ้2 เมตร ระยะห่างของต้นก็คือ20 เซนแล้วเราก็แถมจาน3หุ่นครึ่งข้าวโพดจะลงทีละ1 เมตร ระยะห่างของข้าวโพดก็คือ15 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะ แถมสลักให้อีก3ตัวนะคะ ดูเลยรอบนะคะ คานหนานะคะ คานหนา ตัวนี้ร่องคู่นะคะ เครื่องหยอดข้าวโพด4แถว ขาธรรมดา น้ำหยดแบบร่องคู่นะคะร่องที่คู่กันนี้ปรับไว้ที่40นะคะแต่เราสามารถปรับลงได้นะคะที่35 30ได้นะคะ ระยะกลางร่องกลางนี้ก็คือตัวนี้ร่องกลางก็คือปรับไว้ที่60นะคะ นี่ร่องมัน8 4แถวนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะทักมาได้เลยนะคะสินค้าสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ง่ายๆนะคะแต่นี้ของเต็มโกดังเลยนะคะรีวิวให้ดูเต็มโกดังค่ะ นะคะ ไม่ได้รอสินค้านะคะที่ร้านก่อกนกการเกษตรไม่ได้รอสินค้านะคะสั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ตรงนี้เป็นร่องนะร่องคู่ปรับไว้ที่40นะตรงนี้ตรงร่องกลางนี้ก็ปรับไว้ที่60นะคะ ตรงนี้นะคะ สนใจก็ทักมานะคะ ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านมากนะคะที่สั่งมานะคะสั่งเครื่องหยอดข้าวโพดมาค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ